สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่องตาหน่อง-หลานฌอน like review unbox แกะกล่องสินค้ากันแบบบ้านๆเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแกะกล่องสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ผมได้สั่งเป็นหินเจียนะครับ หินเจียยี่ห้อ OSUKA นะครับ เป็นหินเจียไร้สายนะครับ ชุดนี้จะมีราคาอยู่ประมาณพันห้าพันหกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงเทศกาลก็จะลดลงมาอีกนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยครับ มีความหนักอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ เป็นรหัสเครื่องนะครับผมก็คือรุ่น osag นะครับ ขีดหนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่หกเดือนนะครับ หินเจียของ OSUKA นะครับ เป็นบริษัทเดียวกับ iMac Power ทู นะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่สาม speed นะครับ ก็จะมี สี่พัน หกพัน แล้วก็ แปดพัน รอบนะครับผม แต่ตัวขีดนี่จะรู้สึกว่าจะเขียนสลับกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี nameplate อยู่ที่ตรงข้างกล่องนะครับผม นี่นะครับ ตามที่ระบุก็คือหินเจียตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับผมไม่ต้องใช้แปรงถ่านนะครับ แล้วก็ charging input อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทับห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม rated นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่คูณสองนะครับ ก็คือได้สองก้อน แล้วก็ output นะครับ เอ็ม สิบ นะครับผม แล้วก็ no land speed อยู่ที่ ศูนย์ถึงแปดพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ cutting disc นะครับ ร้อยมิลลิเมตร ก็คือใส่แผ่น ใส่แผ่นตัดแผ่นเจียนะครับ ขนาด สี่ นิ้วนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้ากล่องก็เขียนว่า OSUKA นะครับผมก็เป็นพลาสติกเกรดใช้ได้นะครับ เปิดดูกันเลยครับ อันนี้เป็นใบเจียนะครับ แถมมาตาหากนะครับ นอกจากที่อยู่ในชุดแล้วนะครับ ก็แถมนี่มาอีกหนึ่งชิ้น ก็โอเคเลยครับ ก็เป็นใบเจียที่พอใช้ได้นะครับผม แล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับ ของ OSUKA นะครับผม อันนี้ยังไม่อ่านนะครับ เก็บไว้ก่อน นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดใบใบที่เขาแถมมานะครับ ในชุด ก็จะมีแค่นี้นะครับ หนึ่งใบเป็นใบเป็นตัวจับขัดนะครับ อันนี้หนึ่งใบนะครับ เป็นใบขัดพวกขัดเงานะครับ ขัดสีนะครับ แล้วก็มีกระดาษทรายหนึ่งอันนะครับผม ใบตัดอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบเจียนะครับ แต่เป็นบางนะครับ ใบเจียแบบบางนะครับ นี่นะครับ เจียไปดูนะครับ อันนี้ที่แถมมาต่างหาก แล้วก็อันนี้ที่อยู่ในชุดนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ มีของแถมนะครับ ดีกว่าไม่แถมนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์ สี่แอมป์นะครับ นี่นะครับ สี่แอมป์ แต่แบตมีน้ำหนักมากนะครับ แบตเตอรี่ก็ได้สองก้อนแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นใบตัวถอดใบนะครับ แท่นชาร์จเป็นขนาด สี่แอมป์เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ด้านเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวจับเสริมนะครับ แล้วก็จะมีกาดมาให้หนึ่งตัวนะครับ ผมเป็นกาดกันใบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ผมเป็นพระเอกของกล่องนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับผม จับถนัดมือดีครับ สีจะออกเขียวๆนะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ OSUKA เขียนว่า Japan นะครับ Japan Technology ด้านนี้ก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ osag หนึ่งร้อย นะครับผม สี่แอมป์ จอที่กำหนดระดับแบตนะครับผม แล้วก็กดเพื่อเร่งความเร็วรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม อะไรประเภทนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีบอลเงานะครับ เป็นเหมือนกาบเพชรนะครับ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆมือจับเสริมนี่จะใส่ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตัวเครื่องก็มีน้ำหนักไม่มากนะครับ พอประมาณนะครับ ตรงนี้ตอนที่ผมดูในภาพผมนึกว่ามันจะใหญ่มากนะครับ แต่ที่จริงใหญ่ไม่มากนะครับ จับถนัดมือนะครับ นี่ครับ สวิตช์นี้แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกคันเร่งได้นะครับผม เมื่อเราจะคลายล็อกเราก็กดซ้ำอีกทีนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ที่จริงผมมีหินเจียอยู่หลายตัวนะครับ เป็นแบบมีสายนะครับ มีอยู่ สองสาม ตัวแล้ว ซื้อหินเจียรไร้สายตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่า เพื่อที่จะไปใช้นอกสถานที่นะครับ เช่นไปทำงาน ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ความแรงก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันจะสู้แบบมีสายได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องลองนะครับ พูดถึงลองแล้วเราก็มาลองแบตกันเลยนะครับผม ระดับแบตก็เต็มนะครับผม สามขีดเลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเราจะปรับรอบนะครับ เราก็ต้องกดตัวนี้นะครับ นะครับ ไฟขึ้นขีดเดียวนะครับ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง แล้วก็อันนี้เกียร์สามนะครับ เกียร์สามก็จะเป็น แปดพัน รอบนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น soft start นะครับ ก็คือทีแรกที่กดนะครับ มันจะมีเบาขึ้นก่อนแล้วนะครับ เบาแล้วก็ไปหนักนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเบาก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะแรงขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นระบบ soft start มันก็ดีนะครับผม สรุปก้อนนี้ก็แบตเต็มนะครับ เดี๋ยวมาลองกันอีกก้อนนะครับผม ก้อนนี้ก็แบตเต็มอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้โวลต์จริงกี่โวลต์นะครับ ยี่สิบจุดสองห้านะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบโวลต์นะประมาณนี้นะครับผม เหมือนทั่วๆไปแหละครับ ครับ ก็สรุปว่า ได้สินค้ามา ถูกต้องนะครับ ครบถ้วนนะครับ ไม่มีส่วนไหนแตกหักนะครับผม ทางร้านก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ น่าจะมีการตรวจสอบ คิว ซี ก่อนส่งด้วยนะครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่มาเกือบเต็มนะครับ คลิปนี้ก็ผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆที่กำลังหาหินเจียรไร้สายไว้ใช้สักตัวนะครับ ผมก็ถือว่าหินเจีย OSUKA ตัวนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ทั้งราคาที่ไม่ไม่แพงนะครับผม ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ รูปลักษณ์ก็สวยงาม ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสินค้าตัวไหนที่ดีๆก็จะมา unbox แกะกล่องให้ดูกันอีกนะครับผม คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ